ตำบลดอกลำแล้วก็ท่านนายกบุญจันทร์ขันโท และคณะเต็มอัตราศึกวันนี้นะครับในช่วงนี้ ขอ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับ มามอบของชำร่วยนิดนึง ถึงจะมีราคาไม่มากนักก็มากด้วยน้ำใจนะครับเพื่อ เป็นตามประเพณีของบ้านเรานะครับเจ้าหน้าที่ งานขบวนนะครับตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับพี่น้อง อากาศมันร้อนแต่ว่ามีลม
เปิดทางใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ในใจก็เย็นนะครับ
ก็จะได้เปิดงาน
ในใจเย็นเราก็มีความสุขนะครับถึงวันนี้เรามาทำบุญ อุทิศกุศลทำบุญนมัสการรูปเหมือนพระครู ประโชติธรรมสารร่วมกันด้วยแรงศรัทธาของญาติพี่น้องศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับก็กราบขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ เอาเชิญ ไป ผูกเอว
มาเด้อครับพี่น้อง
นะครับ เป็น
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับเด้อ
เชิญเลยนะครับท่าน กำนันและก็ท่านนายกผูกไว้ให้มีแต่คนหักคนหอมจังสี่ตลอดไปเอาเอาตรงนี้ก่อนครับเอาตรงนี้ก่อนท่าน ท่านวรเชษฐ์ท่านวรเชษฐ์อ่าเราเทียบกันอ่าใจเย็น อ่าเราเลยอ่า อืม เอาถ่ายรูปหน่อยหันหน้าใส่กล้องหน่อยอ่า อ่าคุณครูลูกชายอยู่ทางโน้น อ่าแล้วจะตัดคลิปนะครับลง YouTube นะครับงานนมัสการรูปเหมือน พระครูประโชติธรรมสารหลวงปู่น้อยณ วัดจอมศรีบ้านแสนศรีนะครับจะตัดต่อนะครับอาผูกไปทุกท่านเลยทุกท่านเลยนะครับ ผูกเพื่อมัดใจความรักความผูกพัน ที่ทุกท่าน นะครับไม่ว่าจะบนเวทีแล้วก็ ข้างล่างนะครับได้มาร่วมทำบุญดูแลพวกเราอย่างนี้ตลอดไปก็ขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญการงานก้าวหน้าไปเหนือล่องใต้ ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ บุญบารมีของ หลวงปู่หลวงปู่น้อยพระครูประโชติธรรมสารคอยปกปักรักษาทุกท่านให้ร่มเย็นเป็นสุขคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังปังๆเป็นเศรษฐีก็ให้เป็นมหาเศรษฐีนะครับ
นะคะผ้าเช็ดตัวยังเหลือร่มคันใหญ่ยังเหลือนะคะร่มคันใหญ่ยังเหลือ นะคะ ร่ม
ท่านผู้ใหญ่เด้อ
ในนามของพี่น้องบ้านแสนศรีก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญร่วมกันในวันนี้ทำบุญร่วมชาตินะครับ
แสนสีเด้อพี่น้อง สร้างบุญสร้างกุศล นมัสการหลวงพ่อ
เสร็จยาโลด ถ่ายภาพให้สวยหน่อยนะครับ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ อ่าทำครบ เรื่องนี้เท่าไหร่
คลิปนี้เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ในโอกาสนี้ อยากให้พบปะกับพี่น้องอยู่สองท่านก็คือท่าน
ประเด็นแจ้งจันทร์เด้อครับผมสวัสดีครับ